สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราพาทุกท่านมารับชมคู่รอบรองฝั่งขวามือนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่าง CRM God Wolf จะเจอกับคุณดีมกระต่ายน้อยนะครับผมในคู่รอบรองคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นคันโตน่ารวยนะครับที่ชนะแล้วก็เข้าไปรอชิงเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าใครจะเข้าไปชิงกับคุณปอนคันโตน่ารวยแหละครับระหว่าง CRM God Wolf จะเจอกับคุณดีมกระต่ายน้อย โอเคครับเดี๋ยวมาดูแล้วนักเตะฝั่งคุณดีมกันก่อนนะครับมาในแผน สี่ สอง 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 long ball counter นะครับเริ่มที่ผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์อาโรนาอาราโคยืนคู่กับคันนาวาโรแบ็คขวาแบโกมี่แบ็คซ้ายโรเบโตคาร์ลอส เจอราร์ดนะครับจะยืนเป็น ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็กลางรับจะเป็นคาเซมิโลกลางลูกสองตัวนะครับเลีโอเนลเมสซี่จะยืนด้านขวาด้านซ้ายจะเป็นพลาตินีส่วนคู่หน้านะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้จะยืนคู่กับคาวไฮรุมมินิเก้นะครับผมส่วนแล้วนักเตะฝั่งคุณก็อดวูฟนะครับมาในแผน สี่ สอง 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 long ball counter เช่นกันนะครับแผนเดียวกันสไตล์เดียวกันเริ่มที่ผู้รักษาประตูนะครับปีเตอร์เช็คคู่เซนเตอร์โทมิยาสึยืนคู่กับอาราโคแบ็คขวาฟิลิปลามแบ็คซ้ายโรเบโตคาร์ลอส เปียโลนะครับจะยืนเป็น ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็กลางรับนะครับจะเป็นวิเอรากลางลูกสองตัวบาโจกับเมสซี่แล้วก็คู่หน้านะครับเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับแกเรตเบลร่างใหม่แล้วครับผมเป็นร่าง epic เนาะ โอเคครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเกมเริ่มจะเป็นคุณดีมกระต่ายน้อยนะครับมาในชุดสีส้มจะบุกจากซ้ายไปขวาส่วนคุณก๊อตวูฟนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีขาวแล้วครับ คู่นี้นะครับเจอกันเป็นครั้งแรกในรอบรองชนะเลิศนะครับ ในรอบรองอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคลิปที่แล้วที่ลงไปนะครับจะเป็นคุณปอนคันโตน่ารวยที่ชนะคุณไนท์จากคลับ ซี อาร์ เอ็ม ไปได้แล้วครับเข้าไปรอชิงอยู่แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าใครจะเข้าไปชิงกับคุณปอนแหละครับปอนคันโตน่ารวย มาครับเพลย์แรกพลาตินี่ เอ็มบัปเป้ วนซ้ายวนขวาไหลมาที่รูมินเก้ลูกนี้ลูกนี้ได้ cross เข้ามาแล้วก็ขึ้นโหม่งจังหวะสองยังไงตามมาเก็บแล้วก็บอลบัวพันนิดหน่อยแล้วก็เคี้ยวมาก่อนครับแม่ได้ได้ทักทายไปก่อนนะฝั่งคุณดิม โอ้โหกระต่ายเจอกับก็อดวูฟแล้วครับหมาป่า แหมกระต่ายกับหมาป่าเนาะเอาละครับลูกนี้ก็อดวูฟพลิกได้เกเรตเบลลูกนี้จ่ายไปก็ยังไปติดอยู่ครับยังสู้กันอยู่ในแดนกลางลูมินิเก้พลิกบอลได้เอาละครับซ้ายมีเติมขวามีแต่งมาที่เจอราร์ดครับล่องน้ำสีน้ำแดงลูกนี้มาที่พลาตินี่วนซ้ายวนขวารอเพื่อนเติมจาก cross หรือไม่ยังไม่ cross วนกลับมาใหม่เอาแล้วได้ช่องลูกนี้เจอราร์ดลูกนี้งัดเข้ามาก็ยังติดอาราโคแล้วก็บอลหลุดออกหลังครับเป็นลูกเตะมุม พยายามจะงัดเข้าไปแหละครับแต่ว่ายังโดนบล็อกไว้ก่อน มาดูลูกเตะมุมลูกนี้ครับ จะเล่นยังไงครับพลาตินี่ cross เข้ามาแล้วก็ได้มงแหมก็เบาเกินไปแหละครับเข้าซองปีเตอร์เช็ค เหมือนจะเปิดไปเสาแรกนะครับ กลายเป็นว่าหม่วงเบาเกินไป ซัดยาวขึ้นมาเลยครับ จังหวะสองเป็นของฝั่งคุณดีครับเก็บได้มาที่แบโกมี่คาเซมิโล เจอราร์ดครับ ซ้ายมีเติมขวามีแต่งกันแล้วครับ มาอีกเพหนึ่งเจอราร์ดลูกนี้ได้หลอดม่วงมาโอ้โหเป็นวีเอล่าครับที่เหยียดสกัดไว้ได้แม่ถือว่าเป็นร่างแบบโคตรโหดนะครับสำหรับวีเอล่ามีกันเกือบทุกคนนะครับ ของมันต้องมี คือว่ามีเวล่าเนี่ยคือมีกูไว้มึงไม่แพ้ครับ บอกเลยเป็นหัวใจในแดนกลางจริงๆครับในเรื่องเกมรับเอาละครับมาที่เกเรตเบลลูกนี้มาถึงเอเป้ได้ double touch แล้วก็ใส่ขวาแล้วก็เข้าไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โห โอกาสไม่เยอะแล้วครับ จังหวะแรกก็ทำประตูได้เลยรู้นะครับลูกนี้ double touch แล้วก็ใส่โอ้โหหน้ากรอบเลยนะครับ อะไรครับเนี่ย เบิ้ลจังหวะเดียวถึงเกเรตเบลแล้วครับไขว้ให้เอ็มบัปเป้ แล้วก็ double touch แหละครับ skill นักแข่งแล้วก็ใส่ขวาเข้าไปที่เสาสองนะครับสุดคมลูกนี้ คุณดีมบุกอยู่นะครับในช่วงต้นเกม ก็วูบมาทีเดียวครับได้ประตูไปเลยเอาละครับเกมเปิดครับเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้น เป็นคุณก็อดวูฟนะครับนำไปก่อนจากคลับ ซี อาร์ เอ็ม มาเพลงนี้ลูกนี้จะจ่ายแทงช่องแต่ว่าก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับยังโดนอ่านไว้ก่อนจะได้สวนนี่แล้วครับแต่ก็โดนตัดเอาบอลคืนมาแล้วฝั่งคุณดีมจะตีเสมอได้หรือไม่ไหลมาที่เจอราร์ดเอาละครับเจอแล้วก็เจอราร์ดได้หลอดม่วง stunning ติดเซฟติดเซฟแต่จังหวะสองยังไม่จบงัดกลับมาแล้วก็ยังไงบอลบัวพันธ์ยังได้เข้าทางเจอราร์ดแล้วก็จะเล่นยังไงวนซ้ายวนขวามาที่เป้ครบ turn แล้วก็ได้ใส่ขวาแล้วก็ชนเสายังอยู่ โอ้โหยังยังไม่จบยังไม่จบเอาแล้วมาที่ลูกนี้จี้ไปก็ยังติดเปียโลโอ้โหเกือบได้ประตูตีเสมอ ฝั่งก็อดวูฟรอดไปครับรอดอย่างน่าเหลือเชื่ออย่างน่าวุดวิดครับแต่ไม่สนใจไปกันต่อมาที่คีเลียนเอเบเป้เอาแล้วครับจ่ายมาลูกนี้ได้ช่องได้ช่องกับ มาที่ลูกนี้บาโจแล้วก็อาราโคสกัดออกมาก่อน มาที่ปาตินี่เก็บบอลได้ไหลมาที่เอ็มบัปเป้จะได้สวนแล้วก็ฝั่งคุณดีมจะสวนได้หรือไม่จะตีเสมอได้หรือเปล่ามาที่ร่องน้ำสีแดงร่องน้ำสีน้ำแดงไหลมาตรงกลางที่เจอราร์ดบรรทัดแล้วก็ลูกนี้ได้บรรทัดแม่ โอ้โหได้บรรทัดไปเข้าทางโทมิยาสึแล้วครับเก็บบอลได้มาที่เมสซี่แล้วครับลูกนี้ได้แทงช่องแม่ก็เอาแต่บอลหลุดมาเฉยเอาแล้วลูกนี้เกเรตเบลจะเล่นยังไงแม่จับบอลลั่นไปเฉยอะไรครับเนี่ย เบล <laughs> โอ้โห จับบอลลั่นเฉย เอาละมากันต่อครับ เกมเป็นของฝั่งคุณดีมก็ตายน้อยไหลมาที่มาเป้ลูกนี้ได้ double touch แม่ พยายามจะ double touch แล้วครับหลายครั้งต่อหลายครั้งแต่ยังโดนดักไว้ได้นะฝั่งกอนวูฟ มาที่บัตโจครับ ตรงนี้ซ้ายมีเติมขวามีแต่งคืนกลับมาตั้งกันใหม่ที่เวล่าวิ่งทำทางไปแล้วครับลูกนี้บาโจไหลมาถึงเอเป้หรือไม่แต่ก็เป็นเอาแต่แย่งได้จังหวะสองเป็นของ มาถึงเอเป้ลูกนี้เดินจิ้มไปก่อนแม่พยายามจะพลิกยิงครับฝั่งกอนวูฟลูกนี้แต่ว่ายังโดนแซะไปก่อน คุณเดียบตัดบอลได้ กลับมาตั้งที่คาเซมิโร่เปลี่ยนออกซ้ายไปแล้วโรเบโตคาร์ลอส พลาตินี่ เจอราดเบิ้ลทีเดียว one two กันสั้นๆเล่นกันสั้นๆแหละครับลูกนี้ คลองบอลอยู่ในแดนกลางเมสซี่วนซ้ายวนขวาออกซ้ายไปเลยครับโรเบโตคาร์ลอสพลาตินี่ ด้านในมีช่องมีช่องแล้วลูกนี้แม่แทงลึกเกินไปแต่ก็ล้ำหน้าไปก่อนนะครับ โอ้โหถือว่าความคิดดีมากครับลูกนี้แทง killer pass มา แต่ว่ามันลึกเกินไปแล้วก็โดนจับล้ำหน้าไปด้วยครับ มาแล้วสี่สิบนาทีผ่านครับโอ้โห สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ พอดีเพลินมากครับคู่นี้บอกเลย พากแป๊บเดียวตอนนี้จะหมดครึ่งแรกไปแล้ว เราเล่นกันแปดนาทีนะครับในรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิง เล่นกันแปดนาทีทุกรอบนะครับเพื่อให้มันนานขึ้นเอาแล้วลูกนี้เบลได้ double touch แต่ก็ยังไปเข้าทางฝั่งคุณดีมครับสวนแล้วครับลูกนี้เจอราร์ดก็พยายามไม่ทำเร็วนะครับคุณดีมได้สวนแต่ก็ยังดึงเกมช้าเขาเรียกว่ายังคงสไตล์แหละครับพลาตินี่ไม่เร่งไม่รีบ แล้วเจอราร์ดลูกนี้หลอดม่วงมาถึงลูมินิเก้ได้ double touch แล้วก็ fake shot พัวพันนิดหน่อย ไหลมาทดเวลาหนึ่งนาทีจะมีประตูหรือไม่กอดวูฟจะได้สวนลูกนี้จ่ายไปก็ติดคันนาแล้วก็หมดเวลาไปเลยครับในช่วงครึ่งแรก โอ้โหถือว่าเป็นครึ่งแรกที่โคตรจะมันเลยนะครับสถิตินะครับคุณดีมยิงไปสามได้มาศูนย์ส่วนคุณกอดวูฟนะครับยิงมาหนึ่งได้มาหนึ่งจากจังหวะ เดียวจังหวะนั้นแหละ
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in Casino.
ครับได้ประตูสวนกลับ ในช่วง ต้นเกม โอเคไม่ต้องรอนานมาชมกันต่อครับในครึ่งหลังไม่มีการปรับเทคนิคไม่มีเปลี่ยนตัวแล้วครับมาชมกันต่อ โรเบโตคาร์ลอสสลับฝั่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โทมิยาสึเปลี่ยนแกนมาเลยครับที่เมสซี่ลูกนี้แม่ไม่เอาบอลเป็นคุณดีมตัดได้แล้วพาตินี่ใช้ความเร็วมาถึงเจอราร์ดพลิกบอลเปลี่ยนออกขวาไปเลยครับลูมินิเก้ วนอยู่ครับคืนมาที่คาเซเบิร์นกันสั้นๆเอาแล้วลูกนี้ตรงกลางว่างได้ช่องลูกนี้จะได้ยิงหรือไม่แม่แต่จ่ายออกมาที่เจอราร์ดวนเข้าในกลับมาที่เอ็มบัปเป้ได้ช่องครบ turn แล้วก็ได้แป มาเหมือนกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โหโคตรจะนิ่งเหลือจะเชื่อดูนะครับลูกนี้เอ็มบัปเป้ครบ turn แล้วก็ได้ยิงเข้าไปที่เสาแรกเลยครับ จะนิ่งไปไหนครับ นิ่งเหมือนน้ำเลยครับโอ้โห เขาเรียกว่านิ่งเหมือนน้ำในบ่อครับลูกนี้ อะไรครับเนี่ยเอาแล้วครับกลับมาสมันเกอร์เสมอกันอีกครั้งที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมกลับมา reset กันใหม่แล้วครับ เออเอาจนได้ครับคุณดีมหลังจากบุกอยู่ในช่วงครึ่งแรกบุกอยู่พักใหญ่เลยนะ สุดท้ายก็ตีเสมอได้แล้วล่ะครับ คาเซ เจอลาดลูกนี้จ่ายไปก็ติด แต่ยังแย่งบอลกลับมาได้ครับพลาตินี่เบิ้ลออกมาที่มาเป้ลูกนี้จะวนก็ไปติดเปโลเอาละครับจะได้สวนฝั่งคุณก็วูฟเกมสวนถือว่าน่ากลัวเลยทีเดียวจะเล่นยังไง เปลี่ยนออกซ้ายไปแม่แต่ก็ช้าเกินไปกาเซมิโลตัดได้ลูกนี้ยังไม่เร่งไม่รีบมีเพื่อนวิ่งแต่ก็ยังไม่จ่ายคืนมาตั้งกันใหม่ที่เจอแล้วก็เจอรัด แล้วเปลี่ยนออกขวาไปแล้วมาที่แบโกมี่ เบิร์นวันทูแบโกมี่ลูกนี้ได้ crossing ก็ไปลูกนี้แล้วก็อุ้ยยังอยู่ เฮ้ย ไม่เข้าเฉย แม่จับบอลลั่นไปเองครับโรมินิเก้เมื่อกี้ พลาดโอกาสแซงแล้วครับคุณดิม เฮ้ยย่า น่าเหลือเชื่อครับเมื่อกี้ครับเกมไปกันต่อมาที่มาเป้แทงช่องมาถึงลูมินิเก้เอาแล้วครับเก็บบอลได้ก่อนลูกนี้จี้อยู่แล้วก็งัดมาถึงเอ็มบัปเป้หรือไม่มงชงกลับไปแล้วก็เอาละโคเคลียร์มาก่อนยังยังยังขึ้นสองไม่ได้ยังแซงไม่ได้ครับ ตัดได้แล้วฝั่งก้อนวุฒพยายามจะสวนนะแต่ก็สวนไม่สุดยังขาดขาดเกินเกินอยู่ครับเป็นฝั่งคุณดีมที่อ่านบอลได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับในเกมนี้เอาแล้วเบิร์นวันทูลูกนี้ได้ double touch แล้วก็ใส่ซ้ายแซงแซงแล้วก็แซงแล้วจ้า โอ้โห ดูนะครับเบิ้ลจังหวะเดียวแล้วก็ double touch ใส่ซ้ายนะครับเลียดเลียดเข้าไป เฮ้เปิดก่อนจะได้ปูดหรือเปล่าครับฝั่งคุณกรณ์ก็อดวูฟ ดูภาพช้านะครับลูกนี้ นี่ใส่ซ้ายอาราโคเหรอครับไม่บล็อกบอลเฉย เอาแล้วฝั่งคุณดีมตอนนี้แซงไปแล้วก็เป็นสองประตูต่อหนึ่งฝั่งก็อดวูฟจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้จะรับแบบเดิมไม่ได้แล้วครับต้องเปิดเกมบุกแล้วครับบอกเลย แม่ฝั่งคุณกรณ์เนี่ยได้ยิงจังหวะเดียวนะครับในต้นเกม แล้วก็ตอนนี้โดนแซงไปแล้วแหละครับ จะต้องเปิดเกมบุกแล้วครับไม่มีอะไรจะเสีย แต่ก็ยังมีเวลานะครับบอกเลยว่า ไม่มีอะไรแน่นอนครับเกมนี้ถือว่าประมาทกันไม่ได้นะครับ ทั้งคู่เป็นนักแข่งแล้วก็ฝีมือก็รู้จักกันดีอยู่แล้วแหละครับฝั่งคุณดีมเนี่ยก็แชมป์แล้วก็เป็นตำนานในวงการนะครับบอกเลย แล้วก็ฝั่งคุณกรณ์เนี่ยก็เป็นดาว TikTok เนาะ ไปติดตามกันได้นะครับในต่อต่อ ชื่อว่า God Wolf เลยนะครับผม โอเคครับลูกนี้ลูมิเก้พลิกบอลวนออกขวาไปลูกนี้ได้เข้าขวาแต่ก็ยังไม่ยิงจะไหลให้เมสซี่ก็ไปติดโรเบโตคาร์ลอสเคลียร์ออกมาแต่ก็เคลียร์ไม่ดีเท่าไหร่ ยังเข้าทางฝั่งคุณดีมลูกนี้แม่ลั่นนิดหน่อยแต่ยังมาเก็บได้ครับเบิร์นออกมาเบโกมี่ จะเล่นยังไงครับหลอดม่วง fake shot แล้วก็พยายามจะไปทางเดิมแล้วครับก็โดนเปียโลอ่านไม่ได้จะได้สวนแล้วครับฝั่งคุณ ก็อดวูฟลูกนี้แม่ก็จ่ายไปติดอีกแล้วครับ รู้สึกว่าในแดนกลางเนี่ยเหมือนจะสู้ไม่ค่อยได้เลยนะในแดนกลางของคุณกรณ์ก็อดวูฟนะครับ คุณดีมเนี่ยเก็บได้หมดเลยนะเวลาจะสวนเนี่ย มาแล้วมาอีกแล้วก็เพลงนี้เอ็มบัปเป้ได้ซ้ายได้ซ้ายลูกนี้ไหลมาที่แล้วก็ยิงหลุดออกไปเฉย อะไรครับเนี่ย เอ้ยอย่า ดูนะครับลูกนี้เอ็มบัปเป้พลิกบอลสวยแล้วก็ยิงออกไปเฉยครับเจอหลาด ไปเข้าซ้ายแหละครับเหลี่ยมนั้นแต่ว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้เลยครับ โอ้โหน่าเสียดายพลาดโอกาสยิงห่างออกไปแหละครับถ้าได้ประตูนี้จะเล่นง่ายขึ้นนะครับฝั่งคุณดีม แต่พอไม่ได้เนี่ยโมเมนตัมเกมมันจะเสียเนาะ เปโลครับตรงนี้ลูกรักของก็อดวูฟนะครับบอกเลยอังเดียเปโล มาที่แกเรเบลเอาแล้วครับบางเบียดบางแย่งชิงได้พลิกเอ็มบัปเป้ double touch ลูกนี้ก็ยังโดนเบียดไว้ก่อนจ่ายมายังถึงครับยังถึงเมสซี่ เข้ากลางมาที่ลูกนี้จ่ายไปไม่ดีเท่าไหร่ครับจะได้สวนแล้วครับเลโอเนลเมสซี่มีเพื่อนเติมอยู่ข้างในเอ็มบัปเป้เบิ้ลกันสั้นๆถึงแกเรตเบลหรือไม่ลูกนี้จี้กันอยู่แล้วก็เป็นคุณดีครับยังถึงก่อนจังหวะสองเก็บได้ไหลมาที่เจอแล้วก็เจอลาดเปลี่ยนออกซ้ายมาเลยครับมาที่พาตินี่ วนรอเพื่อนเติมโรเบโตคาร์ลอสไม่ไม่จ่ายโรเบโตคาร์ลอสครับเลือกจะจ่ายเข้ากลางแล้วก็โดนตัดไปแล้วจังหวะนี้มีเกเรตเบลวิ่งตามทางเกเรตเบลจี้มาแล้วครับเร็วไม่จริงอย่ามาวิ่งตามเบลลูกนี้ปาดเข้าไปก็ยังยังติดบล็อกอยู่ยังยังตีเสมอไม่ได้ จังหวะสองไปอยู่ที่ฝั่งคุณดิม เฮ้โคตรเร็วครับเบลเมื่อกี้ มาที่บัตโจครับโรเบโตบัตโจเก็บบอลได้จ่ายเข้ากลางมาที่อังเดเปโลไหลมาไขว้มาแล้วครับลูกนี้แม่ก็ยังจับบอลลั่นไปแหละครับฝั่งคุณกรณ์ รู้สึกว่าในหน้าประตูนี่ยังทำไม่ดีเท่าไหร่แหละครับฝั่งคุณก็อดวูฟนะ ยังขาดขาดเกินเกินเอาละครับตอนนี้ทดเวลาจะมีนาทีบาปหรือไม่จะได้ดูนาทีบาปหรือเปล่าจะมีช่วงทดเวลาหรือไม่เอาแล้วครับเบียดบังแย่งชิงกันอยู่บอลยังเข้าทางแกเรตเบลฟิลิปลามจ่ายเข้ามาในที่เอ็มบัปเป้แล้วก็ได้ tap in เข้าไปครับโอ้โห อะไรครับเนี่ยนาทีบาปทำงานเฉย สองประตูต่อสอง อะไรครับเนี่ยดูนะครับพลาดเป็นจังหวะผิดพลาดของคุณดีมเลยครับเคลียร์ไม่ขาดตรงนั้น แล้วก็ไปเข้าทางเกเรตเบลเลยครับไหลให้ฟิลิปลาม แล้วก็ปาดให้เอ็มบัปเป้แล้วครับได้ tap in เข้าไปนิ่มๆโอ้โหนาทีบาปหยาบจัด แล้วก็เคลียร์ก็น่าจะหมดแล้วล่ะครับสรุปว่าหมดเวลายังทำยังทำอะไรกันไม่ได้คู่นี้ยังกินกันไม่ลงยังเสมอกันอยู่ที่สองประตูต่อสองโอ้โหฝั่งคุณกรณ์ได้สองครั้ง เข้าสองประตูฝั่งคุณดีมครับ โอกาสจะขึ้นสามตั้งหลายครั้งครับแต่ว่าทำไม่ได้
In the areas shown on this map.
สรุปว่าต้องไป เล่น
Thank you very much for your
match point แล้วครับช่วงต่อเวลาบัตรช่วงต่อเวลาพิเศษครับขออภัยครับผม เฮ้ยอย่า คู่นี้โคตรมัน ในรูปเกมเนี่ยเป็นคุณดีมนะครับที่เขาเรียกว่าโมเมนตัมเกมทั้งเกมเนี่ยเก้าสิบนาทีเนี่ย ทำได้ดีกว่าแล้วครับแต่ว่าไปพลาดให้กับคุณก็อดวูฟแหละครับ ครับตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนกันเสร็จเรียบร้อยฝั่งคุณก็อดวูฟ ก็อดวูฟเนี่ยชื่อว่ากรนะครับชื่อเล่นฝั่งคุณกรนะ โอเคครับมาชมกันต่อช่วงทดเวลาพิเศษ ใครจะได้ประตู สามสอง หรือจะมีจุดโทษให้เห็นอีกครั้งในรายการ ดี บี หรือเปล่าครับ เอาละครับสลับฝั่งกันเรียบร้อยครับมาที่เปียโล เบิร์นมาที่เวียร่าเข้ากลางมาครับมาดูในครึ่งหลังว่าก็อดวูฟจะทำได้ดีแค่ไหนหรือจะเป็นคุณดีมที่ยังครองโมเมนตัมเกมกลับมาได้เอาแล้ว จ่ายมาที่ฟิลิปลามเอาแล้วเข้ากลางมาเปียโล เบิร์นออกไปที่ลูมินิเก้ครับมีซ้ายมีเติมขวามีแทงพลิกบอลเบียดบังแย่งชิงกันอยู่คืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ยังเซตกันอยู่ในแดนกลางแล้วครับฝั่งคุณกรณ์แต่เอาแต่ลูกนี้พลาดครับพาได้โคพาเมอร์พาเมอร์เอาแล้วจี้มาแล้วที่เบลลิงแฮมจ่ายออกซ้ายครับกาก้าริกาโดกาก้า ไหลมาโคพาเมอร์เล่นกันสั้นๆลูกนี้จ่ายไปแต่จังหวะสองยังเข้าทางลูกนี้หลอดม่วงมาแล้วครับเอ็มบัปเป้มีเพื่อนวิ่งยังไม่ยิงแล้วก็ลูกนี้จะ double touch แม่ไปถึงอาเลนแต่บอลหลุดเท้าไปครับ ยัง ยังจบไม่ได้ลูกเมื่อกี้ จังหวะสอง มาที่กอดวูฟตัดเกมได้จะได้ขึ้นสามหรือไม่ครับร้อยนาทีผ่านโรเมโตเอ้ยมาโรโดน่าขอไปครับผมมาที่ลูมินิเก้ซ้ายมีเติมขวามีแต่งมาที่มาโรโดน่าลูกนี้หลุดเดียวมาจะเล่นยังไงวนกลับไปใหม่จะเล่นลูกนี้ดีดเข้ามาก็ยังติดบล็อกจังหวะสองไปเข้าทางฝั่งคุณดีมจะได้สวนแล้วครับไม่สนใจไปกันต่อมาที่ร่องน้ำสีน้ำแดงเอาแล้วครับมาที่เอ็มบัปเป้มีเติมครับแต่ก็ยังไม่เล่นตัดเข้ามาในครับเลือกจะเล่นเองมาที่เอ็มบัปเป้จะเล่นยังไงลูกนี้จ่ายมาถึงเบลลิงแฮมซ้ายมีเติมขวามีแต่งไหลมาที่กาก้างัดมาเลยครับลูกนี้หลุดเดียวมาในกรอบแล้วก็งัดเข้ามาลูกนี้แม่ไปติดไปชนหน้าของอาราโคครับแล้วก็เด้งเข้าไปถึงปีเตอร์เช็คเนาะ แล้วก็หมดเวลาไปเลยครับในช่วงทดเวลาพิเศษในครึ่งแรก ยังเสมออยู่ที่สองประตูต่อสองครับลูกเกมก็ยังสู้กันอยู่ในด้านกลางไม่มีจังหวะการทำประตูเพิ่มเติมแล้วครับ ในครึ่งหลังครับบอกเลยใครได้ประตูก่อนเนี่ย ได้เปรียบครับบอกเลย อาจจะตกอาจจะเก็บตกจบแล้วอย่างแน่นอนแหละครับถ้าประตูแรกมาเนี่ย ใครได้ สามสอง ก่อนเนี่ยบอกเลยว่าจบแน่นอนครับ โอเคครับมาชมกันต่อครับในครึ่งหลังของทดเวลาพิเศษ เป็นฝั่งกอดวูฟครับได้เคลียร์บ้างไหลมาที่คิมมิดครับ แทงช่องมาลูมินเก้ วนสั้นๆไหลมาที่เลเอาได้ double touch แม่ก็หลุดเท้าไปครับโอ้โหน่าเสียดายจังหวะเมื่อกี้ถ้า double touch ติดนะครับอาจจะได้ยิงแล้วก็อาจจะได้ฝังแหละครับลูกนี้ มาที่ฝั่งคุณดีมครับดีมกระต่ายน้อย เอาละครับโคพาเมอร์ ฮาแลนด์ลูกนี้หลอดม่วงมาที่พาเมอร์ลูกนี้ก็ยังไปติด จังหวะสองครับพาเมอร์เก็บได้เก็บได้ครับโคพาเมอร์มาที่ริคาโดกากาเบิร์นมาลูกนี้พยายามจะเล่นจังหวะเดียวพยายามจะเล่นเร็วครับแต่ว่าก็ยังโดนอ่านไว้ก่อน มาที่โทมิยาสึครับผม เลเอาควายมาถึงลูมินิเก้ซ้ายมีเติมขวามีแต่งแต่ก็ไม่ฉายช้าไปหน่อยครับจะได้สวนฝั่งคุณดีมแล้วครับจะขึ้นสามได้หรือไม่จะทำได้ไหมจะทันหรือเปล่ามาที่ฮาแลนด์ลูกนี้ถึงโอเว่นแล้วก็ได้ double touch แล้วก็ปั่นโค้งโค้งนิ่มๆนิ่มๆของไมเคิลโอเว่น โอ้โหดูนะครับลูกนี้ไหล double touch แล้วก็ปั่นโค้งๆเลยครับ เอ้ยอย่า คนภาคเนี่ยคิดว่าจะยิงตั้งแต่จังหวะแรกนะตั้งแต่ฮาแลนด์เนี่ยได้ซ้ายแล้วนะแต่เลือกจะไม่ยิง ไหลให้โอเว่นแหละครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าแล้วก็ double touch ผ่านโค้งๆเข้าไปครับ เอาแล้วคดีพลิกครับผม เป็นคุณดีครับแซงออกไปครั้งที่สามประตูต่อสอง จะจบสกอร์นี้หรือไม่จะตีเสมอได้หรือเปล่าฝั่งคุณกรณ์ ไหลมาที่เลเอาไปกันต่อครับไม่สนใจมากันต่อลูกนี้จ่ายไปก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ติดเบลลิงแฮม มาแล้วฝั่งคุณดีมได้ครองบอลจะปิดเกมได้หรือไม่ครับออกซ้ายมาที่โรเบโตคาร์ลอสมีเพื่อนวิ่งจ่ายเข้ามาในแล้วงัดมาลูกนี้จังหวะสองยังถึงโอเว่นทดเวลาเหลืออีกสองนาทีเท่านั้นครับปิดเกมจะปิดกล่องได้หรือเปล่าเอาแล้วงัดเข้ามาลูกนี้แล้วก็ไปเข้าซองปีเตอร์เช็คเอาแล้วต้องรีบเล่นรีบเล่นรีบลุกไปครับสาดยาวๆขึ้นไปแล้วก็แล้วก็ยังไม่หมดแล้วก็หมดเวลาครับสรุปว่าเป็นคุณดีมกระต่ายน้อยครับที่ชนะกอนวูไปได้สามประตูต่อสองแบบเฉือนวิวเข้าไปชิงกับคุณปอนธนากรแล้วครับหรือว่าคันโตน่ารวย โอเคครับ อี พี หน้าจะเป็นคู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ คุณปอนธนากรหรือว่าคันโตน่ารวย จะเจอกับคุณดีมกระต่ายน้อยแหละครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปแหละครับ คู่นี้บอกเลยว่ามันอย่างแน่นอน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม แล้วท่านใดที่สนใจสมัครลงแข่งขันก็ติดต่อมาได้ทางเพจที่ขึ้นไว้หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ